หอยข่อยบ่ใหญ่ดอกหอยข่อยแน่นอน นี่ แก้มือแก้มือของใจแห้งมือ บ่อิ่ม มื้อนั้นย้านกินบ่เบิดซื้อครึ่งโล มื้อนี้ซื้อโลครึ่ง สมราคา5 บาทบ่ หน่วยละ5 บาท เป็นตะปูขายหรือบ่เป็นตะปูขาย บักฮุง บักกล้วยเตด5 บาท ผู้ซอยข่อยไปใส่บูผู้ซอยข่อย บางหันมาแอวแอวอยู่นี่ บักฮุงหน่วยละ5 บาท คิดฮอดพี่น้องซุมมาดามผู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นว่าหน่วยละ500 600 700ว่า มันก็ลอยข้ามน้ำทะเลไปเนาะมันก็500 600 700แล้ว อยู่บ้านเฮามันบ่ได้ลอยข้ามทะเล มะกอก ใส่สองหน่วย บักเขี้ยๆสามหน่วย ไปแล้ว เอาเอาเอา ไปแล้วผู้ซอยข่อย ซอยบุญไหว้บ่แม่นซอยเฮ็ดซอยทำ ถูกหมากัดขาหักขาหนึ่ง ขาห่าง นอนหลับๆเพิ่นลอยออกเรือนลืมปิดประตู ไปถูกหมารุมไข้อยู่บ่ตาย เงินน้อยก็เลยได้กินหอยน้อย เงินหลายก็สิได้กินหอยใหญ่อยู่ดอกกินตามสภาพเงิน จะหน่วยนี่ เนี่ย การกินหอยเขาเจ้าว่ากินตามเงิน เงินหลายก็ได้กินหอยใหญ่เงินน้อยก็ได้กินหอยน้อย ข่อยไปซื้อบักพริก จับขึ้นมาถามข่อยสองถุง ข่อยว่าบักพริกแดงนั่น จักแม่นแม่ค้าเข้าใจผิดหรือแม่นบ่ได้ยินหรือแม่นแนวใด เอาบักพริกอันนี้ให้ข่อย บักพริกอันนี้มันแซ่บกับใส่อ่อม เฮ็ดอ่อมกิน เฮ็ดลูกโดด เฮ็ดลูกโดดมันจั่งแซ่บ มาตำบักหุ่งบ่ปานใดกับเฮ็ดบักพริกเผา แจ่วพริกเผาแซ่บ ผู้อื่นจักสิแซ่บหรือบ่แซ่บแล้ววะ แต่ว่าผมว่ามันแซ่บ คันเฮ็ดแจ่วพริกเผามันเผ็ด KRPRE คุณแม่โกศล สวัสดีจ้า ทำอะไรกิน กินหอยคือเก่าครับ หอยปู ตำบักหุ่ง วันนี้แวะมากินข้าวด้วย เห็นปูกับหอยชอบครับ มันตีแต่มันบ่มัน ลองแกะเบิ่งตัวหนึ่งบ่มีมัน คือว่าหั่น ทันได้ฮอดยามเกี่ยวข้าว ลมหนาวทันได้มา <coughs> ลมหนาวมาปูมันจั่งมัน ยามปลาลงลีลงตอนสิเริ่มมัน พุ้นละบาดนี้ คันมันหนาวคักๆ เกี่ยวข้าว ครบ 100 เหรียญหรือยังน้อ <laughs> ได้ 44 บ่ฮอดง่ายดอก